นี่คุณเห็นหนังสือเล่มนี้ไหม People Who Change the World คนที่เปลี่ยนโลกหนึ่งร้อยคนอยู่ในเล่มนี้นะครับผมคนคนนั้นก็จะเป็นคุณผมอยากจะไม่ได้ไม่ได้มาชิงโชคอะไรกันไม่ได้มาอะไรแต่ผมจะมาสอนให้พวกคุณเป็นคนที่แบบเป็นคนมีค่าของโลกเป็นคนที่ ดังรวยและมีอิทธิพลในทางดีนี่เป็น mission ของผมเป็นภารกิจของชีวิตผมนะครับทำสิ่งนี้เพื่อคนไทยคุณรู้ไหมหนังสือประเภทนี้ผมอ่านตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเลยแบบมีความฝันตลอดว่าสักวันหนึ่งฉันจะทำสิ่งที่มีคุณค่ายิ่งใหญ่แล้ววันหนึ่งผมก็สามอายุสามสิบเอ็ดปีผมเป็น conductor ระดับโลกอ่ะเพราะผมคิดเรื่องแบบนี้คิดเรื่องแบบ แล้วมีอีกเล่มหนึ่งที่อ่านเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูนะเดี๋ยวให้ดูหนังสือเล่มนี้อีกเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนชีวิตผม ผมดูหนังสือ Time Magazine เนี่ยเอาชอบเอามันมาว่าแปะไว้หน้าหน้าหน้าผนังตั้งแต่อายุบนผนังนะตั้งแต่อายุสิบสี่ สิบสี่ สิบห้าฝันไว้ตลอดว่าสักวันหนึ่งฉันจะลง Time Magazine หนึ่งในร้อยคนที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก Time one hundred Most Influential People in the World นะครับพวกเราเป็นกันได้หมดนะคือพวกเราจะต้องเป็นพวกคนที่คิดใหญ่สักวันหนึ่งมันจะต้องมีคนไทยอยู่ในนี้คือบางทีนะผมไปแบบไปอ่านหนังสือพวกนี้แล้วไปเปลี่ยนเปลี่ยนหน้าทำไมมันไม่มีคนไทยเลยวะทำไมแบบดูดูดูทำไมมีแต่คนฝรั่งหรือหรือเอ่อหรือทางอาหรับหรือว่าทางเอ่อจีน แต่ทำไมไม่มีคนไทย มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนแล้วแล้วจะเปลี่ยนใน generation ถ้าผมไม่ลงก่อนผมก็สอนลูกศิษย์ให้ลงได้โอเคป่ะมันมันเราพวกเรากันอยู่ในนี้แหละผมจะต้องเอาไอเดียพวกนี้ใส่พวกคุณให้ได้ให้พวกคุณคิดใหญ่นะครับพวกแล้วก็เรามาเปลี่ยนโลกด้วยกันโอเคไหมวันนี้จะมาสอน แต่คนที่เปลี่ยนโลกได้ง่ายกว่านะครับคือคนถ้าคุณรวยแล้วเปลี่ยนโลกได้ง่ายกว่าถ้าคุณยังไม่รวยถ้าหรือรวยยังไม่มากรวยแล้วยังต้องมาห่วงเรื่องเงินรวยแล้วยังไม่แบบรวยสุดๆมันจะเปลี่ยนโลกได้ยากกว่าเพราะฉะนั้น วันนี้ยังไงก็ต้องสอนให้คุณรวยมีสี่นิสัยนะครับวันนี้หัวข้อของเราคือสี่นิสัยที่ทำให้คุณรวยเป็นพันล้านเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านคุณรู้ไหมร้อยล้านแรกของผมผมทำได้ ประมาณเจ็ดปีที่หก หกปีที่แล้วหกปีที่แล้วทำหนึ่งร้อยล้านแรกได้ตอนแรกไม่น่าเชื่อไม่คิดว่าตัวเองทำร้อยล้านร้อยล้านได้นะตอนนั้นนะหกปีที่แล้ว แต่ว่าทำด้วยพนักงานคนเดียวด้วยคุณอย่าไปคิดนะว่า พอคำว่าธุรกิจแม่งจะต้องคือมีมีลูกจ้างเยอะๆมีตึกใหญ่ๆไม่ใช่เลยนะ ธุรกิจ ที่ทำเงินได้ผลิตเงินได้ร้อยล้านสามารถมีพนักงานแค่คนเดียวผมทำมาแล้วและยุคอินเทอร์เน็ตทุกคนทำได้หมดนะครับ แล้วก็ไม่ได้ทำงานเหนื่อยด้วยนะผมคุณเคยเห็นผมเหนื่อยอันหรือไม่ happy มากไม่ค่อยอ่ะส่วนใหญ่น่าจะสดใสหัวเราะทั้งวันนะครับแล้วก็มีไม่ใช่หัวเราะทั้งวันแล้วก็มีแต่ว่ามี มีความสงบใจมีความ สบายใจมีความสุขในชีวิตนะครับแล้วก็มีความ มี คนรอบข้างที่ดีๆครอบครัวเพื่อนฝูงและก็ลูกศิษย์นะครับเห็นหนังสือนี้ไหม People Who Change the World อยากรู้ไหมมีใครบ้างอยู่ในนี้ถ้าอยากรู้ขอแชร์หน่อยนะครับแล้ววันนี้จะสอนนี่คุณรู้ไหมผมเตรียมเนื้อหามาสอนเยอะมากเลยเห็นหรือยังมีอยู่ห้าข้อจริงๆมีจริงๆเนื้อหาสุดเจ๋ง เรียนรู้มาทั้งชีวิตนะครับผมสรุปมาให้พวกคุณเลยบอกได้เลยนะยุคนี้นะระวังให้ดี คนตกงานง่ายมาก ไม่มีใครปลอดภัยแล้ว โอเคไหมคนที่จะปลอดภัยคือคนที่เป็นเจ้าของงานและ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะมาบอกดีกว่าว่าใครที่จะปลอดภัยและจะร่ำรวยขึ้น แล้วคือคุณไม่ต้องคิดนะเรื่องของความมั่นคงในการงาน ผมต้องการให้พวกคุณน่ะคิด ว่ารวยจนไม่ต้องแคร์เรื่องว่างานไม่งานแล้วกูรวยมากแล้วคุณผมคิดผมคิดอย่างนี้ประมาณสิบปีที่แล้วสิบกว่าปีที่แล้วนะเพราะว่าตอนนั้นก็ยังห่วงเรื่องความมั่นคงในการงานเนี่ยเข้าใจป่ะผมยังจำได้เลยตอนที่มีลูกคนที่สาม เอ่อลูกคนที่สามมีเอ่อพอมีพอแมรี่อยากจะมีลูกคนที่สี่คือเจ้าจอยเนี่ยคือแปดปีที่แล้ว ไอ้เจ้าคอยมันเจ็ดปีหนูมันเจ็ดเออเจ้าเอ้ยแปดเออเจ้าจอยแปดขวบ ตอนจะมีจอยเนี่ยลูกคนสุดท้องคนที่สี่แปดปีที่แล้วผมยังกับแมรี่ยังคุยกันเลยบอกว่าผมยังบอกแมรี่หรอกพี่พี่ไม่มั่นใจว่าพี่จะหาเงินเลี้ยงลูกได้เยอะขนาดนี้ ลูกคนที่สี่อย่าเพิ่งมีเลยแมรี่คุณคิดดูคราวนั้นผมยังไม่มั่นคงในการเงินขนาดนั้นผมยังห่วงเรื่องความมั่นคงตอนนี้เหรอโคตรชิลสบายมากเงินไหลเข้ามาคือถ้าไม่ต้องไม่ต้องใช้ไม่ต้องเอ่ออะไรอ่ะ ไม่ต้องทำงานอีกแล้วทั้งชีวิตเงินก็เข้ามาตลอดเวลาแล้วผมคือทรัพย์สินทรัพย์สินมันหาเงินให้ผมเข้าใจป่ะ พูดอีกทีนะทรัพย์สินมันหาเงินให้ผมทรัพย์สินไม่ว่าสิ่งที่ผมลงทุนเป็นเอ่อ real estate นะเป็นเป็น real estate ก็ทรัพย์อสังหาริมทรัพย์หรือหลายคนไม่เข้าใจนะเว้ยว่าทรัพย์สิน เอ่อพวก ทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยโคตรจะเจ๋งอ่ะ เมื่อวานนี้เพิ่งโค้ชหมอทีมไปหมอทีมเป็นลูกศิษย์คนหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกเคล็ดลับเด็ดไปเลย คุณอยากรู้ไหมอยากเคล็ดลับเด็ดอะไรเออบอกอยากรู้แบบอยากอยากเคล็ดลับเด็ดนี่แม่งแบบเด็ดมากเลยอ่ะคือคนมองข้ามกันเรื่องนี้มากคุณรู้ไหมว่าผมแค่บอกประเด็นนี้ให้กับหมอทีมหมอทีมเนี่ยมา coaching กับผมส่วนตัวนะ สามเดือนเนี่ยโอ้โหตอนนี้ก็เขาเกิน
ให้อาจารย์เป็น mentor
ให้ผมเป็น mentor ใช่ก็ตอนนี้แบบว่า เกินเดือนละล้านมาตั้งนานแล้วอะตั้งแต่เดือนแรกที่เจอผมอะเข้าใจป่ะตอนนี้มาเจอผมหลายเดือนแล้วแต่ว่าเดือนแรกที่เจอผมนี่คือเกินเดือนละล้านแล้วเข้าใจป่ะไม่ใช่คือก่อนมาเจอผมเขาไม่ถึงไงก่อนไม่เจอมาถึงเดือนอาจจะถึงห้าแสนเลยจำไม่ได้แต่พอเจอผมปั๊บกลายเป็นเดือนละล้านเมื่อวานผมก็ไปไลฟ์ในเพจของ ไปเป็นแขกรับเชิญให้กับในเพจของเอ่อ เอ่อด็อกเตอร์ทีมหมอทีม เขามาโค้ชกับผมผมก็เลยอ่ะโอเคปกติใครคุณรู้ไหมอ๋อ ทีมงานผมบอกเอ่อต้องไปเล่าไปใคร ทุกคนนะมาเล่าให้ผมฟังหมดเลยว่าเวลาใครเวลาผมแชร์ให้ใครนะหรือว่า เออผมแชร์ให้ใครเนี่ยคือ ผลลัพธ์กระหน่ำเลยเว้ยเขาขายของได้มหาศาลเลยอ่ะแล้วก็ ทีมงานผมยังมาบอกเลยว่าวันนั้นผมแชร์ให้กับบังฮัสซัน แล้วผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมก็ยังไม่ได้ไปเห็นบังฮัสซันก็ไปพูดเหมือนกันว่าอาจารย์บัณฑิตแชร์ให้อาจารย์บัณฑิตแชร์ให้แล้วก็แบบขายของดีมากแต่นี่ต้องให้ต้องไปเอาคลิปเอาเอาที่เขาไปตัดคลิปที่เขาพูดมาแต่วันนั้นเนี่ยคนที่ผมบังฮัสซันพูดถึงผมดีมากเลยเออ แล้วเขาเป็นคนที่ไลฟ์เอ่อตอนแรกที่เขาก่อนที่มาดูผมเนี่ยเขาพูดถึงผมว่า ก่อนที่มาดูผมเนี่ย ไม่ใช่ก่อนที่เขาจะไลฟ์ครั้งแรกอ่ะเขามาดูผมก่อนเขายังไม่เคยไลฟ์มาก่อนเลยแล้วเขาก็ดูผมแล้วก็เออ ได้หลักคิดอะไรไปแล้วเขาบอกเขาได้ฮึกเหิมมากเขาพูดถึงผมดีมากเลยต้องขอบคุณมากแล้วก็ วันนี้นะคุณ วันนี้ทุกคนฟังดีๆวันนี้ผมจะมาให้พูดง่ายๆคือโยนเงินให้ทุกคน วันนี้ผมจะต้องปั้นให้พวกคุณคุณโชคดีที่มาฟังวันนี้เพราะว่าคุณคนที่แม่งไม่คือไงอ่ะคุณรู้ไหมว่ายังมีคนหัวโบราณอยู่ในโลกนี้อีกเยอะมากเลยอ่ะคนที่ประเภทว่ายังไม่รู้ตัวอีกอ่ะคุณรู้ไหมว่า อุตสาหกรรมอันหนึ่งที่มันกำลังจะหายกำลังจะเจ๊งกำลังจะแบบ เริ่มล้มหายตายจากนะคุณรู้ไหมว่า โลกมันเปลี่ยนเร็วขนาดไหน เเดี๋ยวเข้าข้อหนึ่งเลยดีกว่างั้นข้อหนึ่งนะ อ่า ข้อหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับพันแชร์เข้าข้อหนึ่งเลยนะนิสัยของคนรวยเศรษฐีพันล้าน ข้อหนึ่งคือเขาจะอัปเดตข้อมูล ตัวเองตลอดเวลา เขาจะอัปเดตข้อมูลตัวเองตลอดเวลา ข้อพูดง่ายๆเขาจะรู้ว่าวงการไหนทำเงินในยุคนี้ โอเคไหมวงการไหนทำเงินในยุคนี้เอาข้อหนึ่งเอาตรงนี้ดีกว่า พูดเอาชัดๆเลยเขาจะรู้ ว่าวงการไหนทำเงินในยุคนี้ คุณรู้ไหมว่าทำไมผมถึง conduct น้อยลงเป็น conductor น้อยลง เพราะว่าผมรู้ว่า จริงๆแล้วเนี่ย คนที่มันมี power เยอะที่สุดในประเทศในโลกเนี่ย คือคนที่มีเงิน ผมถึงบอกว่าโอเคเรื่องศิลปินนี่มันไม่การเป็น conductor นี่ไม่มีใครสู้แทบจะไม่มีใครสู้กูได้เลยในโลกแล้วเนี่ยคือเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้วอ่ะ แต่ว่า ฉันก็ยังต้องก้มหัวให้คนมีเงินอยู่ดี ฉะนั้นถ้าฉันเป็นคนมีเงินด้วยมีพรสวรรค์ด้วยและมีเงินด้วย ฉันจะเป็นคนทรงอิทธิพลมาก ผมก็เลยตั้งธงตั้งแต่ปีตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วบอกว่าถ้างั้นกูต้องรวยด้วย ตอนนั้นก็ไม่แน่ใจว่าเออฉันจะรวยถึงร้อยล้านพันล้านได้ยังไงวะ แต่ว่า ผมก็เลยอัปเดตวงการ ตกลงวงการไหนที่มัน วงการไหนที่มันขาขึ้น แล้ววันนี้ผมจะมาให้คำตอบคุณเลยคุณรู้ไหมมีอยู่เก้าวงการเก้าอุตสาหกรรม เก้าอุตสาหกรรมที่ถ้าคุณอยากเป็นคนรวยคุณจะต้องไปอยู่ในเก้าอุตสาหกรรมนั้น แล้วคนส่วนใหญ่นี่ยังไม่รู้เลยนะยังเอ๋อกันหมดเลยนะคนเราก็แบบว่า กว่าจะรู้เนี่ยคือกว่าจะรู้ก็คือก็แบบ ล้าสมัยไปแล้วคุณคน เอ่อเมื่อเช้าผมเพิ่งส่งบทความให้ กับทีมลูกศิษย์ในพรีเมียมโปรแกรม มีคนเขียนถึงบอกว่ามหาลัย เริ่มจะเจ๊งกันละมหาลัยเมืองไทยนะเมืองไทยคราวนี้ใกล้ตัวแล้วแต่ก่อนผมพูดถึงมหาลัยเมืองนอกใช่ไหมเจ๊งไปสี่ร้อยกว่ามหาลัยแล้วนะในอเมริกา อีก สองพัน อีกอีก สองพัน ก็เตรียมตัวไปอ่ะไม่ว่าจะดังแค่ไหนอ่ะ แต่เมืองไทยก็เริ่มจะไปแล้วนะมหาลัยไม่มีคนเข้าไปเรียน นักเรียนไม่พอแย่งนักเรียนกัน แล้วก็ นักเรียนก็เริ่มเสื่อมศรัทธากับมหาลัยรู้ว่าได้ปริญญาไปกระดาษใบเดียวก็ใช้ไม่ได้นะครับทุกคนคนส่วนใหญ่รู้หมดละแล้วเข้าไปเรียนก็ไม่เรียนอะไรก็ไม่รู้เรียนอะไรที่ไม่เกี่ยวกับนะบางอย่างผมเคยเล่าลูกศิษย์ของผมคนหนึ่งเรียนนิเทศอยู่เรียนปีแรก เขาบอกว่า เออ เรียนปีแรกแล้วก็ผมถามว่าเขาเรียนอะไรอยู่เขาบอกเรียนวิทยุกระจายเสียง มัน น่ากลัวมากเลยน่ากลัวมากเลยคือคือ <laughs> เรียกว่าน่ากลัวมากเลยเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งนะครับคุณจะต้องรู้วงการ รู้ว่าวงการไหนมันกำลังจะขึ้นเข้าใจเปล่าคุณจะต้องไปที่อนาคตก่อนใครไม่ใช่มาไม่ใช่เขามาแบบว่ามาฮิตกันแล้วกูค่อยไปเข้าใจไหมไม่ใช่ว่าแม่งเล่นเล่นกันจนแบบอย่าเล่นกันอย่างตอนนี้ในอเมริกาเนี่ย Instagram นี่น่านน้ำยกตัวอย่าง Instagram Influencer อย่างที่ผมพูดเลยนะ ผมเคยสอนไปในคลาสพันล้านออนไลน์เนี่ยสองสามเดือนสองเดือนที่แล้วเนี่ย แล้วมันก็เป็นจริงแล้วตอนนี้สิ่งที่ผมพูดไปสองเดือนที่แล้วเป็นจริงแล้วคือ Instagram คนที่หากินจาก Instagram เนี่ยตอนนี้โอ้โหน่านน้ำแม่งท่วมมากเลยแบบที่ผมพูดเป๊ะเลย Influencer เป็นคำที่น่าเกลียดด้วยซ้ำเป็นคนเป็นคำที่แบบคนไม่ชอบคือ Influencer คือแบบว่าเออทำทำยอดวิวเยอะๆคนจะได้มาจ้างเขาเอา product เอาสินค้าเข้ามาให้เขาชูอะไรแบบนี้ให้เขาให้ดาราถือสินค้าให้ตอนนี้คนแม่งเสื่อมศรัทธาหมดในอเมริกานะครับเป็นแบบนี้ โอเค แปลว่าอะไร แปลว่าคุณจะต้องไปถึงที่อนาคตนั้นก่อนคนอื่นเว้ยไม่ใช่ว่าตอนหน้าน้ำกันท่วมกันแล้วค่อยไปมันไม่โอเคแล้วแล้วเดี๋ยวนี้ยังเป็นแบบแล้วถ้าคุณไปเรียนมหาลัยสี่ปีอ่ะคุณจะเป็นแบบนั้นถ้าคุณไปต่ออีกปโทอีกสองปีคุณจะเป็นแบบนั้นคุณจะเป็นคนที่แม่งเข้าไปมุดอยู่ในถ้ำอยู่อยู่หกสี่ปีหกปีเสร็จแล้วออกมาคือมาเจอโลกที่แม่งเออ คือเหมือนคนคนคนอยู่ในถ้ำมานานๆแล้วออกมาเจอโลกแม่งเปลี่ยนไปหมดแล้วอ่ะจะเป็นแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นแต่คนส่วนใหญ่คนที่ดูผมไม่ใช่คนแบบนั้นนะ คือคุณรู้ไหมว่ายังมีคนแบบที่ไม่ใช่แบบคุณเนี่ย คนที่แม่งล้าสมัยเนี่ยเยอะมากเลยยังมีคนล้าสมัยหัวโบราณอีกเยอะมากในโลกนี้พวกคุณเนี่ยเป็นคนมาแรกๆแล้วอ่ะเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมนำเสนอไปคุณไปลงมือทำได้ยังไงคุณก็รวยโอเคป่ะเพราะว่าคุณผมเอาเอาของใหม่มานำเสนอเสนอหมดอ่ะเอาของใหม่นำเสนอและของที่เป็นอมตะ ของล้าสมัยจะบอกทันทีเลยว่ามันล้าสมัยยกตัวอย่าง มันจะเกิดอะไรขึ้นนะฟังผมดีๆนะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นผมทำนายอนาคตได้เลยคุณสังเกตไหมเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาอะไรที่มัน อุตสาหกรรมทั้งอุตสาหกรรมที่เราไม่เชื่อว่าแม่งจะเจ๊งเนี่ยแม่งเจ๊งได้อะ อุตสาหกรรมอะไรก่อน อุตสาหกรรมดนตรีมาก่อนตอนนั้นนะ ผมรู้จักกับคุณดี้นิติพงษ์หอนาคเป็นการส่วนตัวใช่ไหมเคยนั่งทานข้าวด้วยกัน พี่ดี้เขาเล่าให้ฟังว่า ตอนที่อุตสาหกรรมดนตรีเนี่ยมันเจ๊งเนี่ยเขาก็พอรู้ได้กลิ่นแต่มันไม่ได้เจ๊งแบบนี้นะเว้ยมันไม่ได้แบบมาปื๊ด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 แล้วค่อยลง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 นี่มันไม่ใช่นะ มันมาแบบนี้เว้ย คือฟึบ พูดง่ายๆคนอยู่ในวงการดนตรีนี่คืออาจจะไม่เคยมีรายได้เดือนละแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งเสร็จแล้วก็เป็นศูนย์เลย คุณเก็ตได้ป่ะว่ามันไม่ใช่มาเออค่อยๆลงค่อยๆลงไม่ใช่แล้วนะยกตัวอย่าง ต่อมามีมีวงการไหนอีกวงการนิตยสารสิ่งพิมพ์ ก็เริ่มไปแล้วตอนนี้คุณก็รู้ว่ามันเริ่มหายไปแล้วสิ่งพิมพ์อ่ะ ไม่มีคนอ่านหนังสือพิมพ์อะไรต่างๆหนังสือพิมพ์นิตยสาร ต่อมาก็เป็นวงการทีวีใช่ไหมทีวีดิจิตอลทีวีทุกทีวีอ่ะ ก็เริ่มหาล้มหายตายจากกันไปแล้วจะเจ๊งละ วงการต่อไปคืออะไรรู้ไหม มหาลัย วงการการศึกษานี่แหละแต่เขาจะเปลี่ยนรูปแบบการศึกษาคนจะมาเรียนออนไลน์ ข้อนี้แม่งสถิติ confirm หมดทุกอย่างนะคือทั้งเมืองไทยเมืองไทยก็มีคนเอาสถิติมานำเสนอแล้วอาทิตย์ครั้งที่แล้วนี่ลงทุนแมนใช่ไหมที่พี่เอาลงทุนแมนมาบอกอ่ะเออจำได้ไหมที่มัน เอ่อสองไปสองพันสองพันยี่สิบอ่ะที่มันจะกลายเป็นนิดหน่อยมีข้อมูลเก็บไว้ว่า เอ่อ ปีสองพันยี่สิบที่แม่งจะโอ้โหอุตสาหกรรมนี้กำลังจะโตมากเลยพวกคอร์สออนไลน์เพราะคนจะไม่ไม่ยอมเรียนสี่ปีแล้วเขาไม่เรียนหกปีแล้วเขาจะมาเรียนอะไรที่สั้นๆแบบเรียนแบบคุณเรียนกับผมเงี้ยหรือเรียนกับลูกศิษย์ผมหรือเรียนกับใครก็ได้มีเต็มไปหมดในคอร์สออนไลน์ในประเทศเนี้ยแต่เขาจะเรียนสั้นๆแล้วทำเงินได้เลย เพราะอะไรเขาเขาไม่แน่ใจหรอกว่าไอ้ที่ไปเรียนสี่ปีอ่ะเดี๋ยวแม่งก็ทำเงินได้เปล่า เพราะฉะนั้นกูเรียนอะไรสั้นๆที่มันทำเงินได้เลยถ้ามันล้าสมัยก็ไม่เสียดายกูก็เรียนใหม่เข้าใจไหมโลกมันจะเป็นอย่างนี้โลกการศึกษาจะเป็นแบบนี้แล้วเพราะฉะนั้น นี่คือข้อหนึ่งนะครับคนที่นิสัยเป็นพันล้าน คนที่นิสัยเป็นพันล้าน แบบผม ผมหูหูผมผึ่งตลอดอ่านตลอดอ่านข้อมูลฝรั่งด้วยไม่อ่านข้อมูลไทยอย่างเดียวอ่านข้อมูล ไทยข้อมูลไทยแทบไม่ค่อยได้อ่านนะพูดง่ายๆ สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะผมจะอ่านแต่ข้อมูลฝรั่ง แล้วก็เอาข้อมูลที่น่าเชื่อถือเชื่อถือได้แล้วก็เอามาบอกพวกคุณวันนี้คุณรู้ไว้ก่อนเลยนะ ถ้าคุณจะไม่คุณจะได้ไม่เออคือ ผมมั่นใจอ่ะคนที่มาดูผมอ่ะมีหัวก้าวหน้าระดับหนึ่ง เพราะว่าเออคุณมีทางเลือกเยอะแยะที่จะไปดูอะไรไม่รู้วันนี้ตอนนี้แต่คุณเลือกที่มาดูผมแสดงว่าคุณต้องเป็นคนอยากพัฒนาตัวเอง อ่าผมก็ได้เรื่องเรื่องเรื่องวันละล้านนี่มันไม่ใช่เรื่องแปลกสำหรับผมแล้วเพราะว่าผมครั้งละล้านนี่ผมได้มาหลายครั้งแล้วอ่ะก็คือเอ่อบางทีสามล้านก็ยังมีสามล้านบาทนะไม่ใช่สามล้านเอ่อ ไม่รู้แหละสามล้านกีบสามล้านเยนไม่รู้แหละแต่สามล้านบาทด้วยมีนะสามล้านบาทแล้วก็อย่างพอยิง ad ไปก็ได้เพิ่มอีกใช่ไหมมันเหมือนกับพอยิง ad ก็คุณคิดดูเวลาผมยิง ad นะ ก็สมมุติว่ายิงไปหมื่นหนึ่งเราได้กลับมาสองแสน คุณจะคุณจะหยุดยิง ad ไหม ก็ยิงต่อเลยเข้าใจป่ะก็ยิงต่อจนกว่ามันไม่กลับมามันมันแลกเงินกันแบบนี้ลงลงทุน ลงทุนหมื่นหนึ่งได้สามแสนกลับมาสองแสนกลับมาภายในสองวันอย่างเงี้ยคุณคุณว่ามันเป็นการลงทุนที่คุ้มไหม
ไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้ว
ไม่มีอะไรดีกว่าคุณไปลงทุนในหุ้นมึงได้เหรอวะว่าไม่รู้จะใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมสองแสน หรือว่าลงทุนในไหนว่าได้เงินลงไปหมื่นหนึ่งได้สองแสนไม่มหัศจรรย์มากเลย คือคุณฟังแล้วคุณอาจจะแบบช็อกไม่เชื่ออะไรเงี้ยผมก็แล้วแต่คุณแล้วกันนะ เอ่อส่วนใหญ่คนที่อายุมากหน่อยจะไม่เชื่อจะดื้อมากเลยคือทุกคนจะช็อกหมดเลยนะว่าพอพอเขาได้มาเห็นหลังบ้านลุงมาที่นี่แล้วลุงก็บอกว่าเฮ้ย inbox พอไลฟ์เสร็จ inbox อาจารย์แม่งแบบทุกนาทีอ่ะ inbox ของผมนี่แม่งเด้งทุกนาทีคนสั่งของทุกนาทีคอร์สนี้ไหมคอร์สชื่อว่าไลฟ์ครั้งละล้าน ตอนนี้ผมจดสูตรสูตรไว้หมดแล้วผมจดสูตรไว้ในโน้ตของผมเนี่ย ใน cloud ด้วยไม่มีทางหาย ประมาณสามสิบกว่าข้อสามสิบกว่าเคล็ดลับบอกว่าถ้าไลฟ์นะแม่งสิ่งพวกนี้จะต้องเกิดขึ้น มันถึงจะได้ครั้งละล้านเกินครั้งละล้านโอเคป่ะแล้วมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ด้วยฉะนั้น ผมอยากจะ train คนให้ทำไงก็ได้ให้ได้ครั้งละล้านขอชื่อว่าไลฟ์ครั้งละล้านพอผมบอกได้เลยนะคุณมาช่วงชิงก่อนเลยช่วงยุคนี้เนี่ยคนอื่นแม่งยังเออกันอยู่เลยแบบโอ้โหเอาความลับมาบอกเลยแล้วผมบอกได้เลยนะอ่ะฟังดีๆ ถ้าทำเงินได้ในยุคนี้นะแล้วผมบอกได้ประเทศไทยนี้แม่งไม่ไม่เหมือนชาวบ้านเขานะ คุณประเทศไทยเรื่อง Facebook Live นี้แม่งไม่เหมือนชาวบ้านในประเทศอื่นไม่มีประเทศไหนเหมือนประเทศไทยแล้วนะผมบอกตรงที่แบบบางฮาซันแบบผมอย่างเงี้ยที่แม่งไลฟ์กันได้ครั้งละล้านนี่แม่งแบบเป็นปรากฏการณ์ของประเทศไทยแล้วนะเว้ย มหัศจรรย์มากฝรั่งเวลาไลฟ์คนดูยังไม่ถึงขนาดนี้เลยโอเค คุณไปดูเนี่ยโทนี่โรบินไลฟ์ครั้งหนึ่งก็ไม่ใช่เยอะนะคนคนดูไลฟ์ไม่ใช่เยอะโอเค